บุญรอดก็เหมือนกันนี่กินแป๊บซี่แต่กินช้า
เออ เกินไป มา น้ำไปเปิดน้ำเล่นเองเนี่ย เธอน่ะ ขึ้นมา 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 ขึ้นมาพี่ตองขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เร็ว มาเลยสองตัว มา โอ้ยนี่มองไม่เห็นเลยไม่ได้อ่ะ ยิ้มแข็ง มา มาเลยสามสหาย มา ไปเลย ไหนเป๊ปซี่คะเป๊ปซี่ เป๊ปซี่มันหมอโอเค โอเค เก่งจังเลย เก่งมากลูกหนู หนู โอ้โห ตัวอะไรวิ่งไปวะน่ะ ตัวอะไรวิ่งไปวะน่ะ โอ้ อยู่นี่แหละเป๊ปซี่อยู่นี่ โอ้ สบายสบายครับ
บุญรอดก็เหมือนกันนี่กินแป๊บซี่แต่กินช้า ชีบอกว่าก็รีบๆกินไปเลยแป๊บซี่เดี๋ยวเขาไปแย่งแล้วจะกัดเขาอีก วันนั้นตกไป ปิดท้าย ใส่ ตามถึงวันที่20อ่ะไปเจอรออยู่อาทิตย์หนึ่งแม่ก็บอกว่าก็พอกัน แล้วยังจะไปอีกเพราะวันนั้นฝนก็ตกแรงกลับมาบ่าย 3แกยังส่งแม่เสร็จแล้วแกยังให้ต้นพาแกไปกินข้าวไป ก็พากลับไปอีกทีนี้ แบบไม่พอใจ ไม่ต้องไปเลยโอ้ขนาดพามานั่งรอต้นแกยังเหนื่อย
ทำอะไร นี่สิงโตแช่น้ำตกโอ้โห ไหนโอ้โห สิงโต มาเล่นน้ำตกครับสิงโตมาเล่นน้ำตกโอ้โห โอ้โหความพยายาม ความพยายามโอ้โหสิงโตมาเล่นน้ำตก โอ้ ไปไหน ไปไหน มาดิ นี่ แช่น้ำตกแช่น้ำตก แช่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  อยากนอนตรงนี้อยากนั่งตรงนี้อยากนั่งตรงนี้แต่นั่งไม่ได้ ตรงนี้แทนก็ได้วะให้น้ำไหลตรงตัว เออ เออ เกินไป อ้วน ไหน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  โจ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 อยากกินน้ำน้ำไม่ไหลแฉะแฉะโอ้ ชอบชอบชอบครับ ชอบชอบ โจชอบครับ โอ้ ย น้ำไหล อร่อยจังเลย มันสุดยอด ไปนอนเย็นสบายแล้วครับแม่ครับ สบาย เย็นสบายครับ มองดินมองฟ้ามองอากาศ เออสิงโตอิงบ้านสวนอ๋อ สิงโตอยู่บ้านสวนครับเอาสบายครับนอนเล่นน้ำครับ อยากเปิดน้ำเล่นเอง อยากเดินน้ำเล่นเองเหรอ เออไม่ใช่ เดินน้ำไปเปิดน้ำเล่นเองเหรอ เธอน่ะ ใช่ไหม มันเป็นนางในเนี่ยอยากเล่นน้ำอ่ะ ขาจับไปเลยเนี่ยสายยางแล้วตัวก็นอนให้น้ำไหลผ่าน ไหลไปตรงโน้น มันดีอย่างนี้นี่เองมันเย็นสบายเย็นสบายเนี่ยครับ น่าอร่อยเลยลูกกินแบบเนี้ยอร่อยครับเนี่ย หินมันลงไม่ได้หรอกเธอ ดู มองสิงโตมองนกอยู่ไกลๆนกนู้น ติ๊ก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 อยู่ตรงนู้น น้องมาหาของกิน น้องหาของกิน สิงโตสนใจนก โอ้ โอ้ ไปไหน ขัดรองเท้า เอ้าเอ้า เอ้ารองเท้ากิ้งอะ รองเท้ากิ้ง นี่สิงโตทำอะไรสิงโตนอนเล่นน้ำ โอ้โหนอนแล้วน่ะ โอ้โหนอนแล้วน่ะ สิงโตนอนเล่นน้ำ ไหนให้พี่เขาดูสิงโตนอนเล่นน้ำยังไง นี่ เอ้ยเลอนะ อะเลอด้วย อะดู ดูโอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชอบมากครับ สิงโตชอบมากเลยครับโอ้โห พอแล้ว พอแล้วนะอย่าเล่นเยอะเข้าใจไหม ขึ้นมา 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 ขึ้นมาพี่ตองขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เร็วขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โหไม่ขึ้น อยากนั่งอยากเล่นน้ำ อยากนอนแช่น้ำ แล้วก็กินหญ้าอ่ะลองดู ว้ายสิงโตกินหญ้าครับ สิงโตกินหญ้าครับ อร่อยครับ อร่อยครับสิงโตชอบกินหญ้าครับโอ้โห ไม่โดนหญ้าวะดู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  ดูตูด ดูมือ อ๋อไล่นกไล่นกไล่นกโอ้โห ไปไล่นกละนู่น นู่น รีบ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  มาเล่นน้ำกันมาเร็วมา มานี่มา มา ต้นส้มโอ ส้มโอส้มโอส้มโอของสิงโต มันจะกดดันอ่ะโอ้ยไอ้ว่ามันวิ่งมาหาแม่อ่ะโอ้มันจะหนูวิ่งมาหาแม่เหรอลูกโอ้ยเก่งตังดุงเบย ไปไหนเดินเดินดุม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 ไปเนี่ยฮะ ชมนกชมไม้ครับแม่ครับแม่ครับสิงโตชมนกชมไม้ครับชอบครับเนี่ยต้นพริกค่ะไม่ใช่ชมนกชมไม้ค่ะ ต้นพริกครับต้นพริกครับโอเค ต้นดอกจำปีค่ะลูก